สวัสดีครับ วันนี้ก็ขอแนะนำตัวอีกรอบหนึ่งผมครัวคุณเจมส์ วันนี้ก็มีเมนูมานำเสนอนะครับ แต่ว่า ทำคนเดียวมันก็จะไม่สนุกนะ วันนี้ผมมีแขกรับเชิญมาออกมาด้วยนะ โอเค แขกรับเชิญผมก็เชิญเข้ามาได้เลย
เออกว่าจะพูดเสร็จไอเราก็นั่งรอตั้งนาน
อืม
แล้วกว่าจะถ่ายรูปนะกล้องอ่ะแหม พอออกไปอะกว่าจะเสร็จ จะไปได้หรือเปล่าเนี่ยรายการเนี้ยฮะ แล้ววันนี้ทำอะไร
วันนี้ทำยำวุ้นเส้น
เดี๋ยวเดี๋ยว ก่อนวันนี้ทำอะไรอะ ไอ้นู่นอะใคร เอาใครมาด้วยไอ้นู่นอะใครเห็นมายืนรอตั้งนานแล้วเนี่ยไม่เรียกเขาเข้ามา
เอ้ยเข้ามาดิน้องเข้ามา
เออแล้วมึงก็ยืนมึงก็ยืนรอตั้งนานไม่พูดไม่จาไอ้เฮียนี่
สวัสดีครับ ผมก็เป็นเด็กข้างบ้านอยู่แถวนี้นะครับ อยู่ดีก็โดนเรียกมาทำไมก็ไม่รู้
เดี๋ยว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 ใครถาม What the fuck? อ่าโอเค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 เอาเลยเอาเลย
โอเคนะครับก็วันนี้ จะมาทำอะไรครับ
วันนี้ผมจะมาทำยำวุ้นเส้นให้พวกคุณได้กินกัน ยำวุ้นเส้น
ในที่เห็นอยู่นี่คือยำ
ใช่ยำ
ไอ้งวดที่แล้วต้มไก่นี่ก็ไม่ไหวนะ กินกินเสร็จ
ทำไมครับ
ขึ้นเลยอ่ะ
อะไรขึ้น
ขึ้นไปขี้ไอ้เหี้ยท้องเสีย
ท้องเสียแล้วครับผมผมกลับบ้านละ
เออ
ไม่ห้ามกันหน่อยเหรอ
อายุก่อนวันนี้
เฮ้ย
มีของดีเนี่ยดูดิเนี่ยกู
ยำเอ้ยยำ
กู กูยำมาเผื่อพวกมึงเลยนะ เนี่ย เออ
ไม่ได้กินอ่ะ
มึงก็ถอด
เฮ้ยมึงก็ถอดแมสสิ
อ๋อ อ๋อ
ลองลอง
เออ
มีมีมีบ้องไหม
ไม่มี
บ้อง
อย่าซักไซคลิปมันจะยาวเพราะมึงเนี่ยแหละ
ได้ได้ ลอง
เดี๋ยวนี่มันผักชีนะ
ถอดชี้เหรอ
ใช่ดิมันผักชี
เอาวันนี้มาตากล้องเข้ามาดูใกล้ๆเลยทางพวกมัน วันนี้ผมจะแนะนำก่อนเมนูมีอะไรบ้างประกอบไปด้วยอะไรบ้างหนึ่ง หอมใหญ่แล้วก็หอมแดง
เปรี้ยวนะลองดิเปรี้ยวนะ
ซอยไปแล้วนะ
ลองไป
โอเคสองพริกจินดาแดง เห็นไหม สาม มะเขือเทศ
เยี่ยของ
เห็นป่ะ สี่
เราไม่ง่วงไหวปะ
เส้นเลยขาดไม่ได้เลย เส้นตาอะไร มังกรคู่ สองห่อ แล้วก็มะนาวแตงขาดไม่ได้อย่างหนึ่งเลยหมูสับกับหมูยอเข้าใจป่ะเข้าใจนะตรงกันแล้วก็นี่ ของเขียว ดม ดม เป็นไง
ได้กลิ่น
กินอะไร
มึง
กลิ่นแมสเนี่ย
มึงจะพูดไม่รู้เรื่องนะให้ดมเยอะเออ
อ่าโอเคโอเคโอเครากผักชีรากผักชีเดี๋ยววันนี้ผม จะทำยำให้แขกผู้มีเกียรติกินนะ โอเคเริ่มแรกเลยเข้ามาดูใกล้ๆเลย เข้ามาดูใกล้เข้ามาดูใกล้พวกมึง
กระเติบไปกระเติบไปเอาเอาเรามาทำไมวะเนี่ย
นั่นดิเอามาทำไมวะเนี่ย
เอามาคอยชิมมาคอยชิมมาดูมาดูมาดูเข้ามาใกล้
ออกออกก่อนออกก่อน
ขั้นแรกเลยฝานหมูยอก่อน ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ว่ากันไป แต่ก็เข้ามาดูใกล้ๆก็ได้ อีกอย่างหนึ่งเลยนะยำวุ้นเส้นมันมีสูตรอยู่ อย่าเพิ่งเอาไปต้มกับน้ำร้อนนะเอามาแช่น้ำก่อน แช่น้ำก่อนแช่น้ำทิ้งไว้ หอมใหญ่พริกมะเขืออะไรพวกนี้ผมเตรียมหมดแล้วแหละก็เข้าสู่กระบวนการการทำเลยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกอย่างหนึ่งใครที่อยากให้ยำวุ้นเส้นมันอร่อยนะแบบกินแล้วแบบให้หมูมันมี texture หรือรสชาติก็หมักหมูไปได้เลยหมูก็ เนี่ยแหละหมูสับหมักกับน้ำปลาก็ได้หรือซีอิ๊วเขียวหรือซีอิ๊วขาวใช่ป่าวะ เออนั่นแหละจัดไป โอเคเดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลย วู้ จุดไฟแล้วนะทุกคนเพื่อนๆ โคตรร้อนเลย น้ำก็เดือดแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขั้นแรกที่เราจะใส่เลยนะครับอย่างแรก ใส่ เป็นหมูยอ มาเน่เซ <laughs> นิ่งอีก ต้มหมูยอก่อน ต้มหมูยอต้มหมูยอต้มหมูยอ อืมร้อน ร้อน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  ต้ม ต้มหมูยอทิ้งไว้นะครับรอน้ำเดือดแล้วก็ เอาขึ้นได้เลยนะครับ
หิวแล้ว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 
รอก่อน โอเคเอาละครับคราวนี้เราก็ต้มจนหมูยอเขาสุกนะครับพอหมูยอสุกก็ คว้านขึ้นมาได้เลย ดูนะครับ เอาขึ้นมาได้เลย อย่างที่สองที่ต้องใส่ก็คือหมู หมูที่หมักมาแล้วนะครับจะหมักก็ได้หรือไม่หมักก็ได้แล้วแต่ศรัทธาเลยนะครับแต่ผมแนะนำให้หมัก โอเค ต้มหมูให้สุก อ่าน้ำเนี่ยเนี่ยเนี่ยรู้ไหมน้ำจากการต้มหมูเนี่ยอย่าไปทิ้งนะมันเป็นน้ำสต๊อกนะเนี่ย เห็นไหม
สต็อกนี่คือค้างคืนใช่ป่ะหมายถึงค้างใช่ป่ะของค้างของเหลือ
อ้น
ครับผม
เตรียมเลยเตรียมเลยเดี๋ยวพี่จะเอาขึ้นเลยใส่
มึงฟังมึงฟังกูไหมเนี่ย
ถ้าสมมุติว่าเราอยากปลอดภัยห่างไกลจากโรคหูดับอะนะเราก็ต้องบริโภคเนื้อหมูที่มันสะอาดแล้วก็สุก อะไรก็ได้ที่เป็นเนื้อขอให้มันสุกถ้าสุกก็คือโหไฟจะไหม้แล้วไฟจะไหม้แล้วเฮ้ยไฟจะไหม้
หนี
หนี
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันจะระเบิดแบบวะพี่เจนผมระเบิดแน่นอนเลย
หนีผมผมผมขี่หมาไปได้ไหม
ระเบิดแน่นอนเฮ้ยออกมาก่อนออกมาก่อนเดี๋ยวแผ่นนั้นมันระเบิดได้ เฮ้ยเอ้ยไอตัวใส่อยู่นี่ครับไอตัวใส่ แม่ง
ตอนนี้ก็ มีเหตุการณ์ตอนนี้ก็มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับก็ เด็กฝึกงาน จะก่อไฟครับแต่แรงไป ก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้โอ้ระวังโอนโอน
เอ้ยโอ้ระวังไอโอ้ระวัง มันเคยระเบิดไปแล้วรอบที่แล้วอะ
ตามมาครับตามมาตามมา
ตื้อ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 
มาแล้วมาแล้ว อันนี้คือเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
ผมจะเอาหมูขึ้นมาก่อนนะครับเสร็จแล้วก็จะทำการลวกเส้นต่อ ซึ่งเดี๋ยวก็คงจะต้องกลับไปที่เดิมไปลวกเส้น อันนี้ก็เอาหมูออกมาก่อน หอมและกลิ่นดีมาก โอเคแต่ตัดไปดูตอนลวกเส้นเลย ไปกันน้องๆ ลวกเส้นกัน
แกเป็นใครยังไม่ใช่แขกรับเชิญ
เดี๋ยว
มานี่ได้ไงเนี่ยหืม
นี่คุณยายรอ
หืมหืม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวละ
อันนี้ว่าก็
ใช่ใช่เดี๋ยวคุณยายรอก่อน
เชฟใหญ่
วันมา
เชฟใหญ่
นี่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 ตากล้องมาดูตากล้องเดี๋ยวเราจะปรุงแล้วเดี๋ยวเราจะปรุงแล้ว ขั้นแรกที่เราจะปรุงเลยนะนี่น้ำน้ำจากน้ำลวกหมูเลยนะ
วัน
นะน้ำจากน้ำลวกหมูนะ
บอกเขาตำกระเทียมใส่หน่อยไม่ใส่
เข้ามาดูใกล้เลย เข้ามาดู
หอม
เข้ามาดูใกล้เลยโอเคขั้นแรก
มันต้องใส่กระเทียม
ขั้นแรก
เออรู้แล้วว่าต้องใส่กระเทียมเป็นไง
โอเคโอเคโอเคขั้นแรกน้ำตาลมาดูดิ
มันทำไมไม่ใส่เนี่ย จะบอกให้มันโขลกใส่หน่อยนึง
ใส่น้ำตาล
ยาหอมใส่กระเทียมมันจะเป็น
เติมตาลในน้ำสต๊อก
ใส่น้ำตาลใส่น้ำตาล
ยำ
โดนหมดไปหนึ่งช็อต
ไปแล้วไปแล้ว
ใส่มากใส่น้อยอยู่ที่เราเลือกเลยเสร็จแล้วก็คน ให้น้ำตาลมันละลาย ใส่น้ำปลาต่อไปน้ำปลาใส่น้ำตาลแล้วก็ตามด้วยน้ำปลานะครับ
อุ้ยพอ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 
กี่ช้อนแก้แล้วแต่เราเลย โอเค
ไม่ไหวไม่ไหวเป็นโรคไต
คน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 
อามอ่ะ
โอเคใส่พริกลงไป ใส่พริกพริก
พริก นี่
ใช่
พริกเลยหมดเลย
พริกพริกเลยใส่
พริกกึ๊บ
ไปไป ใส่พริกลงไป ตามด้วย เส้น
เส้นเส้น
เส้นใส่เส้นลงไปมาดูในนี้เลยก็ได้ซูมเข้ามาดูในนี้เลยเส้นพริกกับน้ำที่ปรุงไว้แล้วน้ำสต๊อกนะเสร็จแล้วตามด้วยนี่
มะเขือสวด
มะเขือใช่มะเขืออะไร
มะเขือเทศ
เฮ้ย เจ๋ง ใส่แล้วหมูใส่ลงไป
ฮ่าฮ่า
ขอกินกินกิน
หมูใส่ลงไป เอ้ยใช้มือ ใส่หมูลงไป อายิโนโมโตะใส่มากอร่อยมากใส่น้อยอร่อยน้อย
แล้วถ้าไม่ใส่ล่ะครับ
ก็คือก็อร่อยไงปรุงเลย
โอ้
อืมอร่อย
ย ทันทันทัน
อร่อย
โอ้นี่ใส่หมดห่อนี้นึกว่าเป็นน้ำแข็งใส
เรื่องของคุณ อ่านี่อ่ะอ่ะหอมผักชีใส่ลงไป
เดี๋ยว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 
โรยหน้านิดนึง
ผมขอโรยได้ไหม
ได้นิดนึงนิดนึงก่อนนิดนึงก่อนเดี๋ยวเพิ่งใส่หมด อ
นั่นไง
ื
ไอ้
ม
ไอ้เหี้ยมึงเห็นมันตกไหมเนี่ยมันเปลืองเนี่ยมันเปลือง
อ๋อเชิญเชิญนะครับเชฟทำเลยเชฟทำเลย
โอเคโอเคโอเค
ไอ้เหี้ยหกคนเลย
เชฟทำเลย
หัวหอมใหญ่กับหัวหัวหอมแดงใส่ไปหอมแดงกับหัวหอมใหญ่โอ้ยพูดพันไปหมดแล้วพวกมึงนี่ ขาดไม่ได้ขาดไม่ได้
วางวางวางข้างล่าง
มะนาว ยำอะไรก็แล้วแต่ต้องเปรี้ยว เข้าใจปะ
เฮ้ยใครเปรี้ยววะ เราเปล่า
กินตัวไม่ถึงกินตัวกินตัวเปรี้ยว ตัวนี้ใส่ไม่ได้นี่ใส่ไม่ได้
เอามาดู ว่ายำเราจะเป็นยังไง โอเค เป็นไง อืม ดูดีครับ ดูดีครับท่านใช่ไหมครับผม โอเค เมนูที่ผมจะทำเนี่ยเสร็จแล้วเดี๋ยวให้แขกรับเชิญทั้งสองท่านได้กินนะครับว่าจะมีความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ต้องถามก่อนว่าเมนูเนี้ย เชฟเจมส์ตั้งชื่อว่าอะไร
เฮ้ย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 ดี
เออกูส่งให้อยู่แล้ว ตั้งชื่อว่าอะไร
ขอตั้งชื่อมันว่า ยำหมูยอ บ้านนา
เนี่ยไอ้เหี้ยตั้งแต่ต้มไก่ละมึงมึงก็อินกับเขาด้วยเหรอไอ้สัตว์แค่เติมคำว่าบ้านนาแค่ข้างหลังเนี่ยนะ
ใช่
อืมสุดยอดเลยเนี่ย
สุดยอดไม่มีใครคิดเลยไม่มีใครคิดได้ชื่อแบบนี้
บ้านนาเนี่ย ไอ้ใครใครใครคิดอ่ะใครคิดอ่ะ
ใช่ไม่มีใครคิด
ไปดูดิ
ไปจดลิขสิทธิ์ได้เลย
ไปดูยูทูบเบอร์ท่านอื่นเลย
เออมีไหมบ้านนาไม่มีเลย
เออกูเออกูโอเคกูโอเคกูโอเคแล้ว
เออ
มาชิมได้ไหม
ชิมเลย
นะ
ชิมเลยนะ
อยู่อยู่
เป็นไงครับ
ยัง
เอายัง โอ้โหสุดยอด
อืม
เป็นไง
แม่ง
บ้านนาไหม ลูกทุ่งลูกทุ่งไหม
เข้าใจแล้ว เข้าใจทำไมถึงตั้งชื่อว่าบ้านนา
เฮ้ย
แม่งอร่อยจริง
มันขนาดนั้นเลยเหรอ
เออลองดิลองดิ
ลูกทุ่งนะลูกทุ่ง
มาครับเดี๋ยวผมขอชิมน้ำก่อน
ชิมน้ำอะไรน้ำเปล่า เอาเหงาอีกแล้ว
อร่อย
เอา
อร่อย อร่อย
กูคิดว่าจะวิ่งกลับบ้าน
อร่อยอร่อย
ขออนุญาตนะ ไม่รู้จะขออนุญาตทำไมช่อง <laughs> รายการรายการกูด้วยเนี่ย
อืม
สวยสวยสวย very good ไอ้ไอ้น้องคนงานกันมั้ง
ปล่อยมาปล่อยมา
เอาขอกินมั่ง โอเคมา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 แขกรับเชิญกันมา ก็ วันนี้ก็จะจบคลิปแล้วนะครับ กว่าจะถ่ายทำเสร็จได้ก็ใช้เวลากันพอสมควรนะฮะพี่น้อง แขกรับเชิญผมเนี่ยเขามีอะไรจะพูดด้วยอ่ะพูดดิ
ครับผมวันนี้ก็ได้มาร่วมคลิปกับครัวคุณเจมส์นะครับ ก็รู้สึก ดีใจแล้วก็เสียใจนะครับผม
อ้าวไอ้สัตว์หิวเนี่ย
โอเคล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นก็คือรู้สึกดีครับ ดีมาได้มาดูการทำอาหารของครัวคุณเจมส์นะครับผม ก็ส่วนตัวผมนะครับ อย่าลืม ไปซื้อสติกเกอร์กันด้วยนะ ที่ไลน์สติกเกอร์นะครับผมแล้วก็เพลงใหม่นะครับผมจะปล่อยเร็วๆนี้ฝากติดตามด้วยครับผม
สติกเกอร์น้องเขาน่ารักมากลองไปดูได้ เดี๋ยวจะขึ้นตัวอย่างให้ดูแล้วกันบังอันนี้ไปเลยนะปี๊บปี๊บบังไปเลยเนี่ยดูตรงนี้ดูตรงนี้ดูตรงนี้เห็นไหม
อย่าลืมนะครับผมเป็นคนตัดต่อนะครับเดี๋ยวจะไปขึ้นฟากโน้ต
โอเค
นะครับ ช่วยๆกันหน่อย
โอเค
อย่าลืมนะครับผม
โอเคงั้นวันนี้ผมขอปิดรายการไปก่อนนะครับกับครัวคุณเจมส์พบกันใหม่ใครที่ดูแล้วชอบใจ กรุณากด subscribe และกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
อยากให้ทำเมนูแล้วก็คอมเมนต์ใต้ล่างนะครับ
อร่อยมากครับ
ดูต่อดูต่อ
อร่อยมาก ถ้าหมากินจะอร่อยมาก
โควิดมันเป็นเหตุก็เลยทำให้คนเดือดร้อน แต่มึงก็ยังไม่สนไม่รู้ไม่รู้เป็นทองไม่รู้ร้อนชอบหลับในห้องเรียนไม่อ่านไม่เขียนเลยนะไอ้น้องทำโชว์นาฬิกาบอกยืมเพื่อนมาแต่ไม่มีใครฟ้องเคยถามตัวเองบ้างไหมเกิดมาทำไมและเกิดมาด้วยอะไรเกิดจากกระบอกไม้ไผ่กรรไกรตะไบหรือว่าอะไรเคยดูไหมไอ้น้องเป็นไรของมึงนะไอ้ชายโอ้โอไม่ต้องร้องไม่ต้องมาฟ้องเดี๋ยวกูก็หนีไป
ย้ายประเทศดีกว่ามั้ง